อย่าเอาความสำเร็จของเราไปเปรียบเทียบกับคนอื่น ความสุขความสำเร็จของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกัน มันอยู่ที่อะไร มันอยู่ที่ความพึงพอใจ หากเรามีความพอใจในตนเองค่ะ และเรามีความสุขในทุกๆสิ่งที่เราลงมือทำในทุกๆวัน มันไม่ใช่แค่การงานอาชีพเนาะ มันไม่ใช่แค่นั้นนะคะ มันหมายถึงเรื่องการใช้ชีวิตสังคมความเป็นอยู่การเป็นตนเอง เราภูมิใจกับตนเองไหม และหลายเรื่องค่ะ เราจะเทียบว่าเนี่ยดูบางคนเขาทำแบบนี้ทำธุรกิจนี้เนาะตั้งใจทำหกเดือนปีหนึ่งสองปีสามปีสำเร็จมากเลยทำไมเราทำมา สามสี่ ปีแล้ว เรายังไม่ได้เท่านั้น มันเปรียบเทียบกันไม่ได้ แต่ละคนเส้นทางชีวิตมันก็ไม่เหมือนกันค่ะ อยากให้ลองไปดูประวัติของผู้พันแซนเดอร์อะค่ะ เจ้าของ เค เอฟ ซี เนาะโหแบบสุดยอดมากอะเรื่องเนี้ยตอนที่โค้ชได้รู้ เขาอะค่ะไปเสนอไก่ทอดของเขาอะมากถึง สองพัน กว่าร้าน แล้วมันเพิ่งเพิ่งได้อะร้านที่ สองพัน กว่านั้นน่ะกับการลงมือทำเออ ถ้าเป็นโดยปกติอะค่ะ เราอาจจะตัดสินใจแค่การไปเสนออะเราไม่ได้ไม่ได้การตอบรับกี่ล้านคะห้าสิบล้านร้อยล้านสองร้อยครั้ง มันก็เกินแล้วใช่ไหม แล้วดูสิ สิ่งที่ผู้พันแซนเดอร์มีความสุขกับการได้ทำคิดสูตรไก่ทอดแบบของเขา อยากให้คนได้ชิม อยากให้คนมีความสุขกับความอร่อย เหมือนที่เขารู้สึก เขาก็มุ่งมั่นตั้งใจทำจนเขาอายุเท่าไหร่ ในวันนี้ไม่มีเขาอยู่อะค่ะ แต่ เค เอฟ ซี ก็ยังโด่งดังแล้วก็เป็นที่นิยม จนถึงทุกวันนี้ คีย์ที่โค้ชอยากให้เลยคือ ทุกสิ่งที่เราทำค่ะ ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามนะคะ เรามีความสุขไหม อยากให้ทำด้วยความรัก อยากให้ทำด้วยความสุข มันใช่ค่ะ ถ้าในเรื่องของการงานอาชีพเออเราจะต้องดูอะไรที่เป็นกระแสหรือนู่นนี่นั่น มันก็แปลว่าอยู่ไม่นาน แต่หากเราอะค่ะนำทุกสิ่งที่เรารัก เรามีความสุข มันมีประโยชน์จริง ทั้งต่อตัวเราเองต่อผู้อื่น แล้วเราลงมือทำอย่างจริงจังตั้งใจ ขับเคลื่อนไปเรื่อยๆ มันจะทำได้นานค่ะ จะกี่ปี ห้า ปี สิบ ปี ยี่สิบ ปี เราก็ยังมีความสุขกับสิ่งนี้ มันจะดีกว่าหรือเปล่า วันนี้ต้องกลับไปถามตัวเองค่ะ มีอะไรบ้างที่เราขาดแคลน ที่เราไม่พอใจในตนเอง มันจึงทำให้เรารู้สึกแบบนั้น จนเกิดการเปรียบเทียบกับคนอื่น